ให้นปช.ทั่วประเทศแต่งกายในชุดดำเพื่อแสดงออกเชิงสัญลักษณ์ ขณะที่นปช.จังหวัดอุบลราชธานีนำรถสิบล้อและรถกระบะบรรทุกวัตถุดิบสำหรับตั้งโรงครัวเลี้ยงผู้ร่วมชุมนุมเดินทางเข้ากรุงเทพมหานครนะคะโดยจะรวมตัวกันที่อำเภอวังน้อยจังหวัดพระนครศรีอยุธยาก่อนที่จะเคลื่อนไปยังถนนอุทยานในวันพรุ่งนี้ ไม่ต่างจากอพปช.ในจังหวัดนครสวรรค์พิษณุโลกสุโขทัยกำแพงเพชรลำปางน่านและปทุมธานีต่างออกมาเผาโลงศพจำลองของศาลรัฐธรรมนูญและอ่านแถลงการไม่เห็นด้วยกับคำวินิจฉัยของศาลรัฐธรรมนูญแกนนำบางส่วนระบุว่าจะร่วมการเรียกร้องให้กกต.เร่งออกพระราชกฤษฎีกากำหนดวันเลือกตั้งโดยเร็วเพื่อเป็นทางออกของความขัดแย้ง ที่บริเวณถนนอุทยานหรือถนนอักษะเขตทวีวัฒนากรุงเทพมหานครก็เริ่มตั้งเวทีกางเต็นท์และห้องน้ำห้องอาบน้ำชั่วคราวแล้วเพื่อรองรับการชุมนุมใหญ่ในวันพรุ่งนี้ ขณะที่ตำรวจก็เตรียมกำลังทั้งในและนอกเครื่องแบบค่ะเพื่อดูแลความปลอดภัยของการชุมนุม สำนักงานแพทย์สาธารณสุขจังหวัดนครปฐมให้แพทย์และอาสาเตรียมรับมือผู้ป่วยฉุกเฉินตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงค่ะ
ในขณะเดียวกันองค์กรวิชาชีพสื่อก็กำลังเฝ้ามองการเคลื่อนไหวของกปปส.ในขณะนี้นะครับโดยเฉพาะการเคลื่อนขบวนไปที่สถานีโทรทัศน์ต่างๆในวันนี้โดยมีออกแถลงการเรียกร้องให้ผู้ชุมนุมกปปส.ยุติการคุกคามและแทรกแซงการทำหน้าที่ของสื่อมวลชนครับ หลังจากที่กลุ่มกปปส.เดินทางไปปิดล้อมสถานีโทรทัศน์ต่างๆเพื่อขอให้ยุติการนำเสนอข่าวจากสอรส.และรัฐบาลสมาคมนักข่าวนักหนังสือพิมพ์แห่งประเทศไทยและสมาคมนักข่าววิทยุและโทรทัศน์ไทยออกแถลงการร่วมกันเพื่อขอให้ยุติการคุกคามและแทรกแซงการทำหน้าที่ของสื่อมวลชน ในแถลงการระบุว่าขอให้กลุ่มกปปส.ยุติการปิดล้อมสถานีโทรทัศน์ต่างๆทันทีเคารพความเป็นอิสระของกองบรรณาธิการในการนำเสนอข่าวสารไม่ทำให้ทรัพย์สินของสถานีโทรทัศน์ต่างๆเสียหายและต้องให้สถานีโทรทัศน์ต่างๆได้ใช้สิทธิเสรีภาพนำเสนอข้อมูลข่าวสารตามที่รัฐธรรมนูญคุ้มครองไว้ครับ
ความวุ่นวายทางการเมืองที่กำลังเกิดขึ้นนี้องค์กรภาคธุรกิจแสดงความเป็นห่วงนะคะและกำลังประเมินสถานการณ์พร้อมๆกับระบุว่าอาจจะออกแถลงการณ์ซึ่งเป็นการแสดงท่าทีของภาคธุรกิจต่อสถานการณ์การเมืองที่กำลังเกิดขึ้นค่ะ รายงานข่าวจากเจ็ดองค์กรธุรกิจทั้งคณะกรรมการร่วมภาคเอกชนสามสถาบันสมาคมธุรกิจตลาดทุนไทยสมาคมบริษัทจดทะเบียนไทยอาจจะนัดหารือกันเร็วๆนี้ค่ะถึงสถานการณ์การเมืองที่เกิดเหตุวุ่นวายขึ้นมาอีกหลังจากยุติบทบาทไปชั่วคราวและหันไปร่วมมือกับเครือข่ายเดินหน้าปฏิรูปที่นายกิติพงศ์กิติยารักษ์ที่ปรึกษานายกรัฐมนตรีเป็นประธานเพื่อเตรียมรายละเอียดการปฏิรูปด้านต่างๆขณะที่ภาคเอกชนบางคนมองว่าเหตุการณ์ชุมนุมการเมืองดำเนินมาถึงจุดที่กปปส.ได้รับสิ่งที่ตนเองต้องการระดับหนึ่งแล้ว ควรจะถึงจุดที่คู่ขัดแย้งหันมายอมรับซึ่งกันและกันพร้อมกับแก้ไขบ้านเมืองให้ดีขึ้นและนำไปสู่การเลือกตั้ง เอกชนต้องการให้มีรัฐบาลถาวรที่จะช่วยขับเคลื่อนเศรษฐกิจเพื่อสร้างความมั่นใจด้านการลงทุนโดยเฉพาะจีนที่กำลังจะย้ายฐานการลงทุนการผลิตมาสู่อาเซียนค่ะ
นักลงทุนจีนนะครับบริษัทห้างร้านของจีนเนี่ยก็มีการไปศึกษาว่าที่ใดที่เหมาะสมเพื่อการไปลงทุนในต่างประเทศนะครับก็จะต้องมีการไปศึกษาแนวโน้มตลาดนะครับความพร้อมของตลาดต่างๆนะครับแน่นอนครับภูมิภาคอาเซียนนั้นก็เป็นตัวเลือกหนึ่งนะครับในอาเซียนนั้นเนี่ยประเทศไทยก็เป็นตัวเลือกหนึ่งเช่นเดียวกันนะครับ
ทางประธานสภาอุตสาหกรรม
ถามว่าถ้าความไม่นิ่งเรื่องของการเมืองที่ผ่านมานั้นเนี่ยมีผลกระทบไหมก็ต้องตอบว่ามีผลกระทบพอสมควรนะครับก็หวังว่าเรื่องของทางการเมืองเนี่ยจะมีความชัดเจนมากขึ้นนะครับ
เรามีอะไรที่ทุกฝ่ายคิดว่าจะต้องแก้ไข ให้เหมาะสม ให้ถูกต้อง นะจากประสบการณ์สิบกว่าปีที่ผ่านมายี่สิบกว่าปีที่ผ่านมาว่าเราเนี่ยทำอะไรที่ทำให้ ระบบเราไม่ถูกต้องเนี่ยผมว่างวดเนี้ยมันควรจะต้องนำมาสู่การแก้ไขที่ถูกต้องเมื่อแก้ไขถูกต้องทำให้ทุกฝ่ายยอมรับอีกขั้นที่สองใช่ไหมขั้นแรกคือยอมรับในแง่ของบทสรุปว่าเราต้องร่วมมือกัน ขั้นที่สองคือแก้ไขสิ่งที่เรากำลังจะต้องปฏิหรือที่เรียกว่าปฏิรูปหรืออะไรก็แล้วแต่ แล้วรีบแก้ไขตรงนั้นให้จบให้ทุกคนนั้นอยู่ใน จุดที่รับได้แล้วก็ต้องนำไปสู่การเลือกตั้ง
ประธานกรรมการบริหารบริษัทอมตะคอร์ปอเรชั่นกล่าวด้วยว่าไทยจะเสียโอกาสทุกด้านถ้าสถานการณ์ยังยืดเยื้อต่อไปและเศรษฐกิจปีนี้อาจจะขยายตัวไม่ถึงร้อยละหนึ่ง วันนี้ประเทศไทยไม่พร้อมและไม่จำเป็นที่จะต้องสูญเสียทั้งเลือดเนื้อและการทำลายล้างฝ่ายตรงข้ามอีกและเชื่อว่าการปฏิวัติโดยทหารจะไม่เกิดขึ้นเพราะว่าเงื่อนไขในปัจจุบันต่างจากอดีตค่ะ
ได้เห็นความกังวลของภาคเอกชนต่อสถานการณ์ทางการเมืองในขณะนี้แล้วนะครับลองฟังอีกเสียงหนึ่งจากประธานสภาอุตสาหกรรมแห่งประเทศไทยคุณสุพันธ์มงคลสุธีนะครับอยู่ในสายกับเราขณะนี้นะครับสวัสดีครับคุณสุพันธ์ครับ
สวัสดีครับ
คุณสุพันธ์เป็นห่วงอะไรมากที่สุดในขณะนี้เมื่อมองสถานการณ์การเมืองไทยครับ
เออเป็นห่วงเรื่องสถานการณ์ที่จะเกิดความรุนแรงต่อไปนะครับครับ
ครับ ความเสี่ยงในครับ
พอดีผมไม่ค่อยได้ยินนะพูดดังหน่อยนะครับ
ครับได้ยินไหมครับ
ครับครับ
ครับความเสี่ยงที่จะส่งผลกระทบต่อปัญหาเศรษฐกิจของประเทศนับจากนี้คืออะไรครับ
ก็ เอ่อถ้าสถานการณ์นะครับเกิดความรุนแรงขึ้น ยังพยายามที่จะหันหน้าชนกันแบบนี้นะผมคิดว่ามันก็เป็นความเสี่ยงในเรื่องของความเชื่อมั่นนะครับความเสี่ยงของของการลงทุนนะครับ
ครับ
การเสี่ยงที่จะเห็นภาพรัฐบาลที่ชัดเจนออกมามันก็น้อยลงนะครับ
ค่ะองค์กรภาคธุรกิจต่างๆเตรียมที่จะนัดหารือและแสดงท่าทีออกมาเมื่อไหร่คะคุณคุณท่านท่านประธานคะ
ผมคิดว่าเราคงจะต้องดูว่าอีก วันสองวันนะว่าสถานการณ์มันจะเปลี่ยนไปรูปใดถ้าถึงขั้นวิกฤตทางภาคเอกชนเราก็คงจะต้องหารือกันอีกครั้งหนึ่งนะครับเพื่อว่าจะ voice หรือจะสะท้อนภาพออกมาให้กับทางการเมืองได้เห็นว่า ถ้าเดินไปลักษณะใดเนี่ยมันจะเกิดความเสียหายแค่ไหนนะครับ
คุณสุพันธ์จนถึงขณะนี้ได้รับข้อมูลที่ระบุว่าประเทศอื่นๆซึ่งเป็นประเทศที่ลงทุนหลักๆในไทยเตรียมที่จะย้ายฐานการลงทุนไหมคะไม่ว่าจะเป็นญี่ปุ่นจีนหรือว่าอินโดนีเซียนะคะ
ณขณะนี้เนี่ยผมคิดว่าหลายประเทศก็ยังไม่ถึงกับย้ายฐานการลงทุนแต่เพียงแต่ชะลอตัวไปนะครับแล้วก็ยังคิดว่าว่าการเมืองเราสามารถที่จะยุติได้โดยเร็วเพราะการย้ายฐานลงทุนแต่ละประเทศไม่ใช่ง่ายนะครับและอีกอย่างเราเองก็ยังเป็นมีโอกาสถ้า เอ ซี มาเนี่ยประเทศเราก็น่าจะเป็นประเทศที่น่าลงทุนมากที่สุดในภูมิภาคนี้นะครับ
ครับคุณสุพันธ์ครับภาคเอกชนเคยออกมาแสดงท่าทีจะเป็นคนกลางในการเจรจากับทั้งสองฝ่ายแต่ว่าก็ดูเหมือนว่าจะไม่ค่อยได้รับการตอบรับจากทั้งสองฝ่ายมากเท่าไหร่มีวิกฤตเกิดขึ้นมาอีกครั้งหนึ่งภาคเอกชนยังคงคาดหวังจะเป็นคนกลางอยู่ไหมครับ
คือวิกฤตครั้งนี้ถ้ามองให้เป็นโอกาสผมไม่ทราบว่าทางการเมืองจะมองเป็นโอกาสหรือไม่ นะครับก็คือว่าในขณะเดียวกันที่มีการพ้นสภาพของ นายกรัฐมนตรีไปแล้วนะครับทางการเมืองเองสามารถที่จะถอยเพื่อยืดหยุ่นในการเจรจากันหาทางลงด้วยกันได้ไหมนะครับถ้ามองตรงนี้เป็นโอกาสในการเจรจาที่เพื่อจะถอยกันคนละก้าวแล้ว เรามาคุยเรื่องปฏิรูปหรือการเลือกตั้งนะครับที่ชัดเจนออกไป นะครับก็จะเป็นประโยชน์กับประเทศชาติมากครับ
ค่ะ
ครับ
คุณสุพันธ์ที่ผ่านมาในฐานะที่เป็นนักธุรกิจเป็นตัวแทนภาคธุรกิจของไทยด้วยนะคะต้องตอบคำถามนักธุรกิจต่างชาติยังไงบ้างคะเวลาถามถึงสถานการณ์การเมืองในไทยนะคะ
ผมคิดว่าหลายประเทศที่ผมได้พบมาเนี่ยทุกคนก็ห่วงแล้วก็อยากจะมองว่าบทบาทของการเมืองเนี่ยจะยุติได้ยังไงนะครับมีโอกาสที่จะ เกิดความรุนแรงไหมนะครับทางการเมืองต่อไปในอนาคตเนี่ย ถ้ามี รัฐบาลขึ้นมาใหม่รัฐบาลใหม่จะมีโอกาสที่จะมีนโยบายที่จะส่งเสริมภาคเอกชนมากน้อยแค่ไหน ครับ
ค่ะ คุณสุพันธ์คะแล้วการประชุมสุดยอดผู้นำอาเซียนที่กำลังจะเกิดขึ้นนี้นะคะ ทางภาคธุรกิจเห็นว่าจะต้องส่งเสียงหรือว่ารัฐบาลตัวแทนรัฐบาลที่ไปเนี่ยควรจะต้องพยายามแสดงความเชื่อมั่นในเวทีการประชุมยังไงบ้างคะ
คือสำคัญก็คือว่ารัฐบาลที่จะ บริหารการจัดการเนี่ยจะต้องเป็นที่ยอมรับของคนส่วนใหญ่นะครับแล้วก็ผมคิดว่าตรงนั้นเอง รัฐบาลเองก็จะมีเป็น represent ของประเทศแล้วก็สามารถที่จะผลักดันนโยบายของประเทศได้อย่างจริงจังนะครับการที่ไปประชุมระดับอาเซียนเนี่ยก็ถือว่าเป็นเรื่องสำคัญนะครับเรากำลังจะเดินไปสู่ เอ ซี ที่จะต้องทำงานร่วมมือกันยังมีหลายๆกรอบที่เราต้องต้องผลักดันให้ลุล่วงเพื่อเป็นประโยชน์กับทาง เอ ซี ทุกประเทศ
ครับคุณสุพันธ์ครับแต่ถ้าการเปลี่ยนแปลงทางการเมืองนำไปสู่รัฐบาลที่อาจจะไม่สามารถอ้างได้ว่านี่คือการยอมรับของคนทั้งประเทศเนี่ยผลกระทบในระยะสั้นระยะยาวคืออะไรครับ
แต่สำคัญก็คือว่าได้รับการยอมรับของประชาคมโลกแค่ไหนเพราะถ้าเราจะเข้าไปสู่ถึงประตู เอ อี ซี แล้วเนี่ย
ครับ
อันนั้นก็เป็นเรื่องสำคัญนะครับเพราะฉะนั้นจริงอยู่อาจจะไม่ได้รับการยอมรับของคนทั้งประเทศแต่ว่าโดยส่วนใหญ่แล้วก็มีความชอบธรรมพอในการบริหารรัฐบาลที่ที่มีขึ้นมานะครับอันนั้นเป็นเรื่องสำคัญเช่นเดียวกันครับ
ค่ะเอาละค่ะขอบคุณมากค่ะคุณสุพันธ์คะ
ครับ
เสียงสะท้อนแสดงความเป็นห่วงจากประธานสภาอุตสาหกรรมแห่งประเทศไทยนะคะต่อภาพรวมวิกฤตทางการเมืองไทยที่กำลังเกิดขึ้นเพราะว่ายืนยันแล้วนะคะว่านานาชาติกำลังจับตามองไทยด้วย
ครับ